หัวใครงอกไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือข้าวต้มหัวงอกจ้า <laughs> กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับสาวหน้ามนต์คนมุกดาหารอีกแล้วจ้า
มา
มื้อนี้สมศรีมณีเด้งสิพาพี่ๆมาเฮ็ดขนมพื้นบ้านกันดีกว่าจ้าข้าวหาวเป็นเหตุสังเกตได้จ้าอันดับแรกฝนก็แช่ข้าวเหนียวกับถั่วดำไว้ตั้งแต่ยามกลางคืนเลยค่ะ
มะ อัน
เพื่อความปรังเนาะ <laughs> พอตื่นมายามมื้อเช้ากับปั่นจักรยานแจ่นแล่นแจนจ้าไปหาซื้อกล้วยกล้วยน้ำว้าน่ะบ่บ่ต้องถามหาเด้อจ้าใส่กล้วยหอมแทน <laughs> บอกแล้วว่าการทำอาหารมันคือฟิวชั่นจ้าเฮาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองสิไปหาทุกสิ่งทุกอย่างวัตถุดิบให้มันคือบ้านเฮาก็เป็นไปบ่ได้เนาะเป็นว่าแซ่บไผแซ่บมันแซ่บข่อยแบบนี้ก็แล้วกันเนาะพี่ๆเนาะทางที่ไปซูเปอร์ก็ไปพ้อดอกไม้สวยๆนี่จ้ามื้อนี้แดดดีดีฝนก็เลยหยุดถ่ายรูปซะก่อนตัวละบ่ฮอดง่ายดอกซูเปอร์นั่นน่ะ
เอา ระวัง
<laughs> ซูเปอร์ห่างจากบ้านประมาณสิบนาทีจ้าแต่ว่ากลับบ้านช้าบ่แม่นว่าหยังได้ค่ะแต่หาเลาะถ่ายลงถ่ายรูปอู้ยเพื่อสิฮอดบ้านพอมาฮอดบ้านเฮาก็อยากได้ภาพปั่นจักรยานเข้าบ้านแบบ slow motion น่ะนะเฮาก็มาตั้งกล้องไว้ก่อนได้อจ้ะพี่ๆจ้าโอ้ยพอได้หัวชีวิตข่อย <laughs> การทำอาหารว่ายากแล้วถ่ายคลิปยากยิ่งกว่าจ้าอุ้ยอ่อนอัวไปหมดวันๆ <laughs> ว่าแล้วลืมบอกพี่ๆเอ้ยใบตองกล้วยก็บ่มีได้จ้าใส่กระดาษอบขนมห่อเอามันก็สิบ่ค่อยหรูหราหมาเห่าปานใดดอก แต่ว่าสิ่งที่อยากนำเสนอนั่นก็คือแนวขูดบักพร้าวจ้าของแท้เป็นตะนาย <laughs> กว่าสิขูดเสร็จนี่นิ้วเกือบล็อกพุ่นเด้จ้าพี่ๆจ้าแต่ก็บ่เป็นหยังจ้าเพื่อผู้ชายฉันทำได้เพราะว่าฉันรักเขาเนาะเอาน่ะมันเลือดนักสู้อยู่แล้วจ้าชีวิตมันต้องสู้ภาษาขูดบักพร้าวมันสิไปยากอีหยังเนาะชีวิตมันต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะ ร้องเพลงให้เจ้าของ <laughs> ที่แรกก็อยากไปประกวดร้องเพลงจ้า แต่ว่าฟังจากเสียงแล้วมาห่อข้าวต้มต่อดีกว่าจ้าบ่ไหวบ่ไหวบ่ผ่านพอห่อเสร็จแล้วฝนก็เอาเสือกมัดพร้อมได้จ้าพี่ๆจ้าสร้างบรรยากาศให้มันได้อะนะมันจังสิแซ่บเนาะมัดใจเธอให้อยู่กับฉันตลอดไปบุ้ยคือบ่ล่ะมัดน้อยมัดใหญ่ก็ตามภาษาข่อยเด้อพี่ๆเอ้ยข่อยก็เฮ็ดไปนะมันจังแล้วเร็วเนาะขูดมะพร้าวหน่วยเดียวใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงจ้าบ่แม่นปานีตปาน้อมได้เบิ่งที่หลาแนวขูดบักพร้าวนั่นนะ ระหว่างที่ขูดบักพร้าวไปแล้วสี่สิบนาทีข้าวต้มของเฮาก็ได้สุกกันเรียบร้อยจ้าแล้วเฮาก็เอาน่องมาโยนลงกองหิมะจ้าอุ้ยขาวจูนพูนเป็นตาแซ่บเมนูนี้ฝนได้ชิมแล้วนะคะ
เสร็จ ค่ะ
อร่อยแบบแปลกๆจ้า จบการรีวิวชีวิตแม่บ้าน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย